ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาวระบบสายฟรีทุกท่านกันด้วยนะครับผมเราเนี่ยกลับมาเช่นเคยครับกับการตามหาของฟรี UGC นะครับผมซึ่งของนี้นะผมที่ผมพามารับกันนั่นคือ Astronaut Bear Gear นะผมแล้วหัวหมีอันนี้นั่นเองนั้นเพื่อนของชิ้นนี้นะครับแจกได้ทั้งหมด 1,000 ชิ้นนะผมแล้วตอนนี้เนี่ยของยังไม่ออกสักชิ้นเดียวนะครับส่วน map ที่เราจะต้องมาเล่นกันวันนี้นั่นคือ map Cyber Killer นั่นเองนะผมซึ่งหน้าตา map และ quest จะมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพเข้าไปในเกมนะครับ หลังจากที่ไม่มาในเกมนะผมโดย quest ของเราวันนี้นั้นเพื่อนเหมือนเดิมแล้วผมแต่วันนี้เนี่ยผมจะมาสรุปให้นั้นเพื่อนสำหรับคนไหนที่ทำ quest ตรงนู้นตรงนี้ไม่ขึ้นนั้นเพื่อนอ่ะ quest ของเรานะผมตรงด้านขวามือตรงนี้นั้นเพื่อนนี่เลยครับผม quest ของเราเนี่ยตอนนี้เนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องเก็บเหรียญทั้งหมดเนี่ย2,000แล้วนะแต่ตอนนี้เขาให้เราเล่นเป็นจำนวนทั้งหมดเนี่ย50 เกมเท่านั้นเองนะผมแต่ที่มันเหมือนเดิมก็คือนี่นะผม quest สุดท้ายนั้นเพื่อน complete daily 10 ครั้งนั้นผมหรือว่า quest รายวันเนี่ยจำนวน 10 ครั้งนั่นเองซึ่งวันหนึ่งนะผมจะ reset เนี่ยอยู่ที่ 12 ชั่วโมงนั้นเพื่อนแทนที่ดีนะผมสำหรับคนไหนที่ยังไม่เล่นนะอันนี้ผมแนะนำว่าให้เพื่อนนะผมเข้ามา login ไว้ก่อนนั้นเพื่อนระว่างเนี่ยก็ค่อยมาเล่นนะผมเพราะ quest เนี่ยมัน reset นะผมทุกๆ 12 ชั่วโมงนั้นเพื่อนนี่เขาเขียนบอกไว้เลยนั้นเพื่อนเขาจะ reset ทุกๆ 12 ชั่วโมงนั้นเพื่อนอะ quest หลักๆนั้นเพื่อนคนไหนที่ยังมีคำถามอยู่นั้นเพื่อนเห็นน้องครั้งที่แล้วมาถามผมอยู่นั้นเพื่อนว่าตรงนี้ทำยังไงนั้นเพื่อนใครที่เจอ quest นะผมวันนี้เนี่ยผมไปลองเล่นมาละ quest ก็ประมาณนี้นั้นเพื่อนใครที่เขียนว่า spectator ตรงนี้นะผมใครที่เจอ quest ตรงนี้นั้นเพื่อน spectator นะผมอันนี้นะให้เพื่อนกดออกนะผมเสร็จแล้วเนี่ยคนไหนนะผมที่เล่นระหว่างเกมนะผมมันจะมีปุ่มตรงนี้นะบริเวณนี้นะเพื่อนก็กด spectator นะผมเพื่อเป็นการส่องดูนะผมให้เพื่อนนะผมกดเข้าแล้วก็กดออกไปจำนวน 2 ครั้งนั่นเองนั้นเพื่อน quest เนี่ยของเพื่อนจะผ่านนั่นเองนั้นเพื่อนแต่ quest รายวันมันไม่เหมือนกันไงบางคนก็ได้ quest ไม่เหมือนผมนะผมแต่ที่ผมคัดมาเนี่ยผมว่าน้องหลายๆคนน่าจะมีปัญหานะเพื่อนแล้วก็ quest อ้าวเมื่อกี้มันตัดเข้าเกมนั้นเพื่อนแล้วก็ quest ที่ 2 อันนี้นะผม Find the Tank in the Military Base นะผมอันนี้เนี่ยใครที่เจอ quest นี้นั้นเพื่อนฟังช้าๆนะผม quest นี้นะผมเขาให้เราตามหาลูกกระสุนปืนนั่นเองนั้นเพื่อนซึ่งลูกกระสุนปืนเนี่ยเขาจะ drop อยู่ตาม map นะผมก็ไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวผมไปเล่นสักตาแล้วกันเดี๋ยวมาดูว่าเจอหรือเปล่านะผม quest เนี้ยผมก็ว่าไปหารถถังอะไรว่าอ๋อสรุปไม่ใช่นั้นเพื่อน quest นี้เขาให้เราหากระสุนปืนนั้นเพื่อนแล้วก็ quest สุดท้ายนะผม Successfully Escape นะผม quest นี้นะครับผมเพื่อนๆไม่ใช่ออกประตูแล้วได้ quest นั้นเพื่อนอันนี้นะผมเพื่อนๆต้องกำจัดเจ้าหมีฆาตกรนะผมถึง quest เพื่อนๆตรงนี้จะขึ้นนั่นเองนั้นเพื่อนฟังไม่ผิดนะผมอันนี้เพื่อนๆเนี่ยต้องหาลูกกระสุนปืนแล้วก็ยิงเจ้าหมีนะผมภายใน map ให้ตายนั่นเองนั้นเพื่อน quest ตรงนี้ของเพื่อนๆถึงจะผ่านนั่นเองนั้นเพื่อนตอนแรกเนี่ยผมก็ว่า quest นี้มันให้วิ่งออกหรือเปล่าวะประตูหรือเปล่าวะอ๋อสรุปไม่ใช่นั้นเพื่อนอันนี้เพื่อนๆต้องกำจัดหมีนั่นเองนั้นเพื่อนอ่ะนี่เลย quest แรกนั้นเพื่อนที่ผมบอกเพื่อนนะ spectator ตรงนี้นะผมอ่ะก็กดดูได้เลยนะผมตรงนี้นะตรงวิวตรงนี้นะ คนไหนที่ทำไม่เป็นนั้นเพื่อนคอยสังเกตดีๆนะผมเสร็จแล้วกดออกนั้นเพื่อนก็ทำอย่างนี้2รอบนั้นเพื่อนกดวิวแล้วก็กดออกกดวิวกดออกอย่างนี้นะผม quest เนี่ยของเพื่อนที่ขึ้นตรงนี้นะผมก็จะผ่านเลยนั่นเองนั้นเพื่อนอ่ะเสร็จแล้วเหมือนเดิมนั้นเพื่อนเดี๋ยวนี้ผมขออนุญาตตัดไปตอนที่เราเข้าไปอยู่ในเกมเลยแล้วกันนะผมแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า quest ตรงนี้นั้นเพื่อนว่าเราจะหาลูกกระสุนปืนเจอหรือเปล่านั่นเองนะผมแล้วเดี๋ยวตัดมาอีกทีตอนที่ผมอยู่ในเกมเลยละกันนะครับเอาแล้วผมหลังจากที่เพื่อนเข้ามาในเกมแล้วผมโอ้โหเสียดายมากๆนะเพื่อนตานี้ผมไม่ได้เป็นผู้เล่นนั้นเพื่อนตานี้ผมเป็น spy นั้นเพื่อนซึ่งใครที่เจอ quest spy นั้นเพื่อนอันนี้นะให้เพื่อนถ่ายรูปผู้เล่นนั้นเพื่อนอ่ะเนี่ยผมทำยังไงทำอย่างนี้นั้นเพื่อนกดกล้องมาแล้วก็แชะ เอา แชะเนี่ยผมเขาจะติด stun นั้นเพื่อนเห็นไหมเขาก็จะ slow อย่างนี้นะผมใครที่เจอ quest spy เนี่ยเพื่อนลองหยิบกล้องถ่ายรูปมาถ่ายคนอื่นดูนะผมอ่ะแล้วก็ส่วน quest ปืนที่ผมบอกเพื่อนๆนั้นเพื่อนอันนี้นะผมปืนเนี่ยเขาจะยังไม่ drop นั้นเพื่อนเขาจะ drop รู้สึกจะประมาณ4นาทีมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะผมเขาจะเป็นรูปกระสุนปืนนั้นเพื่อนเขาจะซ่อนอยู่บริเวณนี้นะผมบางที่นะผมบางที่เขาก็จะแบบไม่ถ้าไม่อยู่ในตู้เขาได้อยู่ตามมุมนั้นเพื่อนผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าถ้าเกิดผมเป็น spy เนี่ยผมจะเห็นหรือเปล่านะผมอ่ะเดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะเจอหรือเปล่านะผมอ่ะดูเหมือนว่าตรงนั้นเขาจะชุบกัน ขออนุญาตวิ่งไปดูหน่อยละกัน เจอคน เอา โอเคเนี่ยผมเป็นแก๊งหวดมันเพื่อนหวดมัน อีกคนนึง อ๋อมี delay นั้นเพื่อนอีก7วิ6วิโอเคสวยเดี๋ยวผม slow ให้น้องหมีหน่อยละกัน โอเค อันนี้คนนี้ละกันนั้นเพื่อน โดนแน่บอกเลย แจ๊ะเรียบร้อย อ่ะนี่เลยครับผมนี่ดูเหมือนว่าปืนจะเกิดแล้วนะเพื่อนๆข้อความเมื่อกี้เลยนะผมนี่พอเกิดแล้วนะมันจะขึ้นทางด้านขวาอย่างนี้นะผมอ่ะก็ยังไม่มีคนเก็บนะผม คนนี้รู้สึกว่าจะเป็นอันนั้นเพื่อน เอ้ายิงอ่ะเรียบร้อยครับผมนี่เลยคนไหนที่เจอปืนนะเพื่อนๆนี่เลยก็ยิงหมีอย่างนี้นะผม quest ที่2ของเพื่อนเนี่ยก็จะผ่านนั่นเองนั้นเพื่อนผมย้ำนั้นเพื่อนอันนี้เนี่ยเพื่อนๆต้องฆ่าหมีเท่านั้นนะผมไม่งั้นเนี่ยเพื่อนๆวิ่งเข้าประตูอย่างเดียวเนี่ย quest มันไม่ผ่านนั้นเพื่อนนี่เลยครับผมทางด้าน quest นี้นั้นเพื่อนเมื่อกี้ผมพูดผิดเมื่อกี้ผมบอก2ใช่ไหมจริงๆมันคือ quest 3นะผมอ่ะใครที่ทำเสร็จแล้วนั้นเพื่อนอันนี้เพื่อนก็สามารถกด complete ได้เลยนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ้าวโอเคครับผมอ่ะไปดู quest ของเราสักหน่อยละกันนั้นเพื่อนนี่เลยครับผมนี่ quest ของเพื่อนแล้วผมก็จะขึ้นมาเป็น3/10แล้วนั่นเองนั้นเพื่อนและอีกอย่างนึงผมก็คือลิงก์กลุ่มตรงนี้นะลิงก์กลุ่มจอยกลุ่มเขานะครับอันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้นั้นเพื่อนอันนี้ผมก็กดออกไปแล้วผมไม่คิดว่าของเขาจะลงถี่ขนาดนี้นะผมอ่ะก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ละกันนั้นเพื่อนใครที่ทำของชิ้นนี้ยังไง12ชั่วโมงก็อย่าลืมเข้ามาทำทีนึงนั้นเพื่อนทำ2วันก็ได้แล้วผม10 quest นั้นเพื่อนอ่ะสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะเพื่อนๆคนไหนที่มีคำถามเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะผมแล้ว EP หน้าผมจะพาไปรับอะไรต่อก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ EP หน้านะจ๊ะ